นี่เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง หนีบแล้วก็ ดูไอ้ปีกเพิ่นได้ เพิ่นตีได้ลูก มันคันคายไว้ เอาออกมาไว้ โอ้ เห็นตีข้าวแล้วคิดฮอดสมัยนั้นเลยเนาะ ตอนนั้นตีข้าวสองสามมื้อพู้นแหล้ว อย่าว่าแต่สองสามมื้อ เป็นทิตย์เพื่อสิแล้ว แม่น แนวบ่มีเครื่องปั้นเด้ ตอนนั้น
เราเป็นคนแต่สมัยตะกี้พุ้นเนาะ
อ๋อ ข้อยทันนะ ตอนซื้อวิทยุเลาะกลางบ้าน ผู้เจ้าเพียง <laughs> อีหลี สบายดีเลย กราบสวัสดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เขยนาดีก็อยู่บ้านเนาะ บ่ได้ไปเกี่ยวข้าว แม่น้องลิสาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยอยู่เฮือน ดูแลลูกสาว อยู่นำกันสองคนพี่น้อง สองพ่อลูกมื้อนี้ หยอกกันก้องแก้งก้องแก้งอยู่นี่แหละเนาะลูกเนาะ เอาเนาะ โดย ฮ้องเพลง ฮ้องเพลงให้ฟังหน่อยลูกเอ้ย ยิ้มเลย ยิ้ม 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 ยิ้มงามๆ กดไลค์ กดไลค์ ยกโป้เลย ยกโป้เลย เยี่ยม มื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ดูแลลูกสาวเนาะ ป้าจ้อยแล้วก็แม่น้องลิสาแล้วก็แม่เฒ่าไปรับจ้างเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันจริงๆ ก็นาป้าจ้อยก็ยังบ่แล้วดอก แต่ว่ายังบ่หลาย เพิ่นเลยเห็นเขาเจ้าประกาศว่ารับจ้างเกี่ยวข้าว แล้วไปเกี่ยวข้าวรับจ้างก่อน เพราะว่าอยากได้เงิน เพิ่นว่า มื้ออื่นจั่งไปนาเจ้าของว่ะ มื้อนี้ไปรับจ้างเพิ่นก่อนว่ะ เขยนาดีก็เลยบ่ได้ไปทางใด อยู่เฮือนดูแลลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะลมแฮงพี่น้อง ลมแฮงอีหลี โอ้ สองมื้อแล้ว ลมแฮงแล้วก็มืด มืด แต่บ่มีฝนเด้ มืดซื่อๆ มืดครึ้ม บ่เห็นแดดเลยเนาะลูกเนาะ ลูกสาวเขยนาดีก็เลยต้องได้นุ่งเสื้อตลอด นุ่งเสื้อแขนยาวตลอด เพราะว่าย้านหนาวเนาะ อากาศเย็น ย้านเพิ่นหนาว เดี๋ยวจะบ่สบาย อันนี้จะเป็นวิธีเลือกแนวพันธุ์ข้าวปลูกเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมาเลือกเอาแบบนี้แล้วเพิ่นก็จะตีเอาเลย ถ้าบ่แม่นข้าวปลูกเพิ่นก็จะปั้นเอา แต่อันนี้เพิ่นคัดเลือกข้าวปลูกเพิ่นต้องได้ตีเอาแบบนี้ นี่ เพิ่นก็จะตีเอา เขยนาดีถ่ายจากมุมไกลเด้นี่ อยู่เฮือนเขยนาดีบ่ได้ไปถ่ายไกล ลมแฮงแฮงมื้อนี้ ไปลูกไป พ่อละพาย่างเลาะไป โดย เดี๋ยวจะไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้องว่าเพิ่นตีแบบใด มา มา ตามมา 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 ไปไสนี่หือ มึงสิไปไส ฮะ ไปเยอะ มาพี้เยอะ มาไว มาเบิ่งเพิ่นเลือกข้าวนี่ไว มา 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 ย่าง ย่าง มาย่างก่อน ค่อยได้ ค่อยได้ เอาลูกไป พี้ พี้ ไปทางพี้ลูก ไปทางพี้ มา มาเบิ่งใกล้ๆ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เลย ว่าวิธีเลือกข้าวปลูกเพิ่นเป็นแบบใดเนาะ โอ้ ข้าวหยังนี่เอ้ย
ข้าวแดง
ข้าวแดง นี่เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง หนีบแล้วก็ ดูไอ้ปีกเพิ่นได้ เพิ่นตีได้ ดูมันคันคายไว้ เอาออกมาไว้ โอ้ เห็นตีข้าวแล้วคิดฮอดสมัยนั้นเลยเนาะ ตอนนั้นตีข้าวสองสามมื้อพู้นแหล้ว อย่าว่าแต่สองสามมื้อ เป็นทิตย์เพื่อสิแล้ว แม่น แนวบ่มีเครื่องปั้นเด้ ตอนนั้น
เจ้าเป็นคนแต่สมัยตะกี้พุ้นเนาะ
อ๋อ ข้อยทันนะ ตอนซื้อวิทยุเลาะกลางบ้าน ผู้เจ้าไปยังอีหลี ไถควายข้อยยังทันนะ
ไถควายได้
เออ
โอ้
เดี๋ยวยัง
คือยังหนุ่มแท้
ก็บ่ฮู้แหละ
จักปีแล้วเจ้า
30
โอ้โห
แต่ข้อยคนน้อยซื่อๆ เพิ่นจะตีแบบนี้แล้วพี่น้องเนี่ย เพิ่นก็จะคัดเลือกเป็นมัดเป็นมัดเนาะพี่น้อง คัดเลือกเป็นกองไว้แบบนี้ สาเหตุที่เพิ่นคัดเลือกก็บางทีมีต้นกล้าที่บ่แม่นแนวพันธุ์ เพิ่นก็เอาออก หลังจากเลือกได้แล้วเพิ่นก็จะมาตีออกแบบนี้ เฉพาะข้าวปลูก ถ้าข้าวกินเพิ่นทั่วไปเพิ่นก็จะเอาไปปั้นเลย แต่ว่าข้าวปลูกเพิ่นจะเลือกแบบนี้แล้วมาตีเอาต่างหาก สาเหตุที่เพิ่นบ่อยากปั้นรวมกันก็ย้อนว่าย้านมันมีข้าวแนวอื่นผสมเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขารถปั้นข้าวเพิ่นก็ไปปั้นหลายหม่องหลายที่ ย้านมันผสมกับข้าวบ่อนอื่นนำ เพิ่นก็เลยว่าต้องเลือกแล้วก็ตีเอาแบบนี้ ไปลูกไป ไป นี่ไดเดี๋ยวนี้ฮึ จูงมือไปทางใดบัดนี้ฮะ สิไปทางใดนี่ ไปฮับจ้างเกี่ยวข้าว จังว่า ข้อยก็บ่ฮู้ เห็นแต่ป้าจ้อยมาชวนแต่เช้าพู้น แต่ว่านาตัวเองก็ยังบ่แล้วเด้ป้าจ้อยฮะ หากไปเกี่ยวข้าวฮับจ้างคนอื่นก่อน จะได้เงินเพิ่นว่า หลังจากตีเพิ่นก็จะบ่ได้ตีให้ร่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะเอามาเหยียบอีกเทื่อนึง ตัวที่เหยียบนี่คือแบบหมากมันบ่ค่อยสมบูรณ์ตามเพิ่นนี่ เพิ่นก็เลยเหยียบเอา แล้วก็ไปพัดอีกเทื่อนึง โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมแฮงอีหลี อ๋อ โดย ไป ไปลูกไป ไปเบิ่งเป็ดให้เฒ่าไป ไปเกือเป็ดไปเฮาก็ได้ เบิ่งเป็ดน้อย นี่ ก็ถือว่าเป็นวิธีการเลือกข้าวปลูกแบบดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิต และวิธีการเลือกข้าวปลูกแบบดั้งเดิม เอ้า กลับไปอีกอย่างนี้แหละบัดนี้ ยังอยากติดใจอีกบ่ ติดใจนะ สิไปตีข้าวช่วยเพิ่นบ่ ลูกตีบ่เป็นลูกเอ้ย ลูกตีบ่เป็นดอก ไป ลูกยังน้อยอยู่ ไปล่ะลูก ย่างล่ะไป ไปทางไหน ลูกเอ้ย จิมมาแต่ไสพุ้น ถามเอ้ยจิมนู เอ้ยจิมเอ้ย มาแต่ไสวะนี่ หั่น โอ้ หาเก็บหยังล่ะ? ฮะ?
เก็บนี่
แม่นหยัง?
เก็บเครื่อง
เครื่อง เครื่องหยัง?
เก็บเครื่องลิ้น
ใช้เครื่องลิ้นนั่นไหนเบิ่งดู เออ เก็บแนวลิ้น ได้หลายเนาะ
มันได้อยู่นี่
ไปลูกไป ลูกก็อยากไปนำเขาบ่ลูก ไปนำเอื้อยบ่? หึ ฮะ นั่นนี่ อยากไปแล้วนี่ก็ได้ พอแต่ชวน โอ้ เห็นเอื้อยๆ เลาะเก็บอันนั้นก็อยากไปนำแล้วได้ เพิ่นก็ได้ บ่ไปละ เฮาไปเกือเป็ดเฒ่าก่อนลูกเอ้ย ไป ให้เอื้อยจินไป ไปลิ้นนำเขาเจ้าไหม ไปลูกไป เฮาไปเกือเป็ดให้เฒ่าก่อนเนาะ ไป ไปลูกย่าง ไป ไป แล้วเฮาจั่งมาลิ้นนำเอื้อยจิมเนาะ มาแล้ว ไปหาเอื้อยจิมบ่เดี๋ยวนี้ เอื้อยจิมมาหาแล้ว ดีใจขนาดเลย ทางนั้น จินเอิ้นแล้วลูกเอ้ย จินดาบอนเอิ้นแล้ว พี่น้อง เป็ดน้อยก็บ่หลายดอก มอง 10 โตนี่แหละ เลี้ยงไว้ ได้แล้วลูกเอ้ย พอแล้ว เบิ่ง มา พ่ออัดมา ตุกมา ตอนนี้ก็กลับมาอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลมแฮง พาลูกมาอยู่ บ่อยากพาเลาะปานใด ย้านลูกบ่สบาย แม่มาลูกเอ้ย แม่มาแต่เกี่ยวข้าวลูกเอ้ย เอ้ย คือบ่สนใจแม่เลยลูก หือ ไปหาแม่ไว ไปแล้วไหม ไปแล้ว ไปหาแม่อะ เห็นแม่มา ฟ้าวไปเลยลาวก็ได้ ไปกอดเลยพี่น้อง คิดฮอดแม่เพิ่นเด้ เออ ลาวคิดฮอดแม่ลาวแฮง อยู่นำพ่อหมดมื้อพี่น้องเอ้ย เห็นแม่มาแต่เกี่ยวข้าวเพิ่นกะฟ้าวไปหาแม่เพิ่นเลย ได้ลูก กอดแม่เลยลูกเอ้ย อ๋อ หอมแม่เลยลูก ลูกเอ้ย หอมแม่เลย หอมแม่เลย นี่พี่น้อง ความคิดฮอดของลูกข้อย เพิ่นคิดฮอดแม่เพิ่นแฮง ตอนนี้แม่เพิ่นกะมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่เกี่ยวข้าวแล้ว รับจ้างแล้ว เป็นจังได๋เธอ ได้เท่าไหร่
ไปซอยเพาะเลย ไปซอยเพาะ
ได้เงินหลายปานใดน้อมื้อนี้น้อ โอ้ย แม่ได้เงินรับจ้างเกี่ยวข้าวมาแล้วพี่น้อง ได้เท่าไหร่ลูก ให้พ่อเบิ่งหน่อยดู ป้า ได้เท่านี้นะลูกเนาะ เบิ่ง เบิ่งลูก พ่อเบิ่งก่อน
ได้ 300
โอ้โห
แม่น ได้ 200 เนาะ
เอ้ย
อาหาร 100 นึงก็ต่อ 70 ได้
เออ นี่ได้เงิน เป็นเงินลาว 120,000 เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 บาท 200 เท่านั้นเอง เอาไว้ซื้อนมนะลูกเด้อ วันละ 200 พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวอยู่บ้านนาดี ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้ เอาไว้ซื้อนมเด้อลูกเด้อ เอาไว้เด้อบัดนี้เด้อ เมื่อยบ่
ดีที่เจ้าบ่ไป ข้าวหั้นล้ม ล้มแบบล้ม
<laughs> ข้าวไผอ่ะ
ดึงเลียนไปเลย เมื่อดังด้วย เจอดึงมันปกลำเปียกแล้วไว้นี่
ข้าวกับเจ้า ข้าวกับเจ้าน้องใจบ่
แม่น อ๋อ ข้าวเจ้าน้องใจไปรับจ้าง น้องใจได้มี
<laughs>
แม่กินน้ำก่อน
เงินใช้ก็บ่มี เลยไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวช่วงนี้พี่น้อง พอได้ซื้อเกลือแป้งนัวกินไปวันๆ นี่แหละ มาลูกมา บัดนี้มาให้แม่อาบน้ำอาบใน มาลูกมา มาให้พ่อมา เอาไว้ลูกไว้ มา มา มาให้พ่อไว้ เออ เอากินน้ำก่อนซะ กินน้ำแล้วแม่ เพิ่นยังกินน้ำอยู่ มา เอ้ย ย่างมาลูกมา เอาไว้เลยเด้อ ไว้ซื้อนมเด้อลูกเด้อ โดย มาลูกมา พ่อให้พ่อเอาไว้มา จีกไอ้ลูกเอ้ย เฮาบ่มีนะลูกเอ้ย มา พ่อเอาไว้เนาะ โดยลูก ขอบใจลูก ขอบใจ มา ให้พ่อเอาไว้ซื้อนมให้มา โดย มา มา ลูกคำฮู้หลายๆ เลย มาอยู่ในพ่อเด้อลูกเด้อ แม่อาบน้ำเด้อ โดย